อันนี้เป็นเรื่องของพระพุทธศาสนาประจำชาติเราบ้างครับ ซึ่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่ชาวอินเดีย บุชูนะครับศาสนาพุทธเป็นซอฟต์พาวเวอร์ช่วยเชื่อมสัมพันธ์สองประเทศ ที่พระอุโบสถวัดธาตุทองเขตวัฒนากรุงเทพมหานคร ดร.พวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ร่วมเป็นเกียรติในพิธีขลิบผมนาคในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ชาวอินเดีย ปลูกหน่อพุทธบุตรสืบพระศาสนาสู่แดนพุทธภูมิ โดยมีพลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ 908 เป็นประธาน พิธีนี้จัดโดยชมรมไตรรัตนภูมิวัดท่าทองร่วมกับมูลนิธิกากันมาลิกอินเดีย มูลนิธิอาชเรอินเดีย เพื่อถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม 2566 และอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในโอกาสครบ 100 ปีวันประสูติ 6 พฤษภาคม 2566 ครับ
โดยกิจกรรมนี้ครับเป็นการประกอบพิธีบรรพชาอุปสมบทให้แก่ผู้มีจิตศรัทธาชาวอินเดียจำนวน 47 คนเป็นระยะเวลา 30 วัน เพื่อเรียนรู้วิถีการใช้ชีวิตเป็นนักบวชในพุทธศาสนาแบบเถรวาทถือเป็นส่วนสำคัญครับในการช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาหลักประจำชาติและยังแสดงถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างไทยแล้วก็อินเดียสร้างความตระหนักรู้ถึงคุณค่าของพระพุทธศาสนาที่ทั้งสองประเทศนั้นถือปฏิบัติต่อกันมาเป็นระยะเวลานานนะครับอีกทั้งยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่หลอมรวมความเชื่อความศรัทธาในพุทธศาสนาครับ